ขอเสียง FC แสนดีหน่อยเร็ว
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับผมในรายการ The Ball Studio TV เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์ EP 3 นะครับมาดูคอมเมนต์แรกกันเลย ทำไม Feeding S ไม่ปรับแสงคะ อ๋อ ขออภัยนะครับผมลืมปรับแสงนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆ เอาคอมเมนต์ต่อไปบอลชอบใครเหรอเพื่อนฮ่าตอบด้วย อ๋อ ผมชอบคนนะครับแอบอย่าถาม โอเคนะครับทำมัสคอตให้ปาแอดมาภูมิซ่า3310อ๋อ ดีมากเลยครับ ผมกำลังหาคนทำมัสคอตอยู่พอดีเลย โอเคนะครับ เอา 20 EP เลยนะ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ผมจะทำให้ถึง 100 EP นะครับ โอเคนะครับทำไมต้องทำ YouTube อ๋อ ตอนแรกนะครับ ผมไปดูคลิปไปเกมสเก็ตทีวีมาครับ ผมก็เลยมีกำลังใจทำ YouTube นะครับ โอเค หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ